เอาแล้ว
ไล่สีอยู่
Attacker ก็ไม่แน่ใจ หรือว่า
สี
โลโก้มี สี ม่วงไหมครับ
โลโก้สีม่วงเฮ้ยเดี๋ยวน่าจะมีป่ะ
ผมว่ามันคึมๆอ่ะไม่รู้อะ
เฮ้ยกูลืม <laughs> ก็อาจน่าจะมีอ่ะ
เอออาจจะ
ไม่มีอ่ะ
น่าจะมีน่าจะนะที่เห็นมาน่าจะ
ตามผมนะคนคนนี้อยู่ตำแหน่งไอเจลใช่ไหม
ไป
ใช่
ใช่ใช่ครับ
เออ เป็นเรื่อง
เป็นเรื่อง
เดี๋ยว ลงโพไหม
ไม่นะไม่อ่ะ
ไม่
ไกลเลยพี่ไกลเลย
ไกลโพอ่ะ
คนนี้ใส่แว่นใช่หรือไม่
เคยเห็นใจปะ
ไม่
เอ้ยพี่ก็ไม่เคย
ใส่ มันไม่ใส่นะ
โอเค ครบละ
เป็นเรื่องแล้วไงไม่เคยเห็น
ถึงเวลาตอบอะไรบ้างตอบครับ
ชัวร์ครับ ลาเต้
ลาเต้
เฮ้ย
จำเอาไว้จำเอาไว้ว่าถูกไหม ไป
เพิ่งนะผมขอคิดก่อน
อ่ะทบทวนให้เวลาทบทวน10
ไอ
วิ
ไอเจล ไอ้เหี้ยไม่ไปไม่เคยไป
สีแดง
global ด้วย
สีแดง
อ๋อผมโอเคพี่
ตอบครับ
แจงกูแล้วครับ
จดไว้ในใจ อันโตครับ
ไม่เคยไป PGS เลย สองสามสี่มีแฟนคลับเยอะไปกินแล้วนะ
เอเวอร์เวียใช่ไหม โอเคจำไว้ตอบครับ
เอาเอาเป็นวิอ่าไป global โลโก้ทีมสีส้มมี
ส้มมีแดงมี ใบช่วย
ยุ่งเลย
อ่ะถึงเวลาตอบครับ
เอาเอโคสิครับ
เอ้โคตรสิ อ่ะถอดมาดูกัน
เป็นเรื่อง โอ้โหเป็นเรื่อง
อ้าว
ลาเต้ชัวร์
ชิบหาย
เดี๋ยวยังเพื่อน
โอเค คนตอบถูกคนเดียวเลยครับผม
แทงรู้ได้ไงอ่ะ
ฮะ
รู้ได้ไง
Attacker เหมือนไม่ใช่ใช่ไหม
เออ
สีมีสีม่วงโลโก้
ไม่ได้ทำไมอยู่ๆมึงไปถามหา
เคยไป
สีม่วงอ่ะ
APAC ฮะ
ทำไมอยู่ๆไปถามหาสีม่วงอ่ะ
มันรู้สึกว่าอาจจะเป็นลาเต้ไง
จริงๆอ่ะ โอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับผม
ครับ
ครับครับ
ครับ